ปลาอะไรปลาอะไร ดู action คันนะครับ ปลาแม่น้ำนะครับเรายังไม่รู้นะครับว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ โชว์ตัวยังครับ
ยัง
โชว์ตัวเรียกด้วยนะ ดู action คันนะครับ ขึ้นนะครับ ลองเข้าแพนะครับลองเข้าใต้แพนะครับ อ้าว เรียบร้อยสัตว์ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ครับช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ไซโลครับ ช็อกเกอร์ไซโลครับเรียบร้อยครับเพื่อนผมช็อกเกอร์ไซโล โดนแล้วนะครับ
ไปเบรกไปเบรกไปเบรกไปเอารอเลย อีกเอารอให้เล่นไปให้เล่นไปเล่นไป
เฮ้ยสีสวยว่ะ
สีสวยที่บอกแล้ว
เฮ้ยไปเลี้ยงได้นุ้ย
ก็ใช่อ่ะเรากลับบ้านหมดเลยอ่ะ
สีขาวนะครับตัวนี้อุ้ยแข็งแรงด้วยอ่ะ
เอาน้ำพอ ขึ้นเดี๋ยวช้ำ ลึกนะ ปล่อยออกเอง เฮ้ยลึกลึกมากก็ลึกลึกเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะคลายออกเอง
นะครับ ได้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยเป้
สาม
ได้3ตัวนะครับเก็บเลย เอาครับแล้วบอมวัดเป็นไง เอาครับคันงงแล้วครับ
ไป ปากครับปากครับปากครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ครับ ครับนะครับ พูดไปใครจะเชื่อครับตกปลาคาร์ฟได้ในคลองครับ อันนี้ตัวที่4ที่5ด้วยไม่ใช่ตัวแรกนะครับ
แล้ว บีบไว้ น้ำมาแล้วครับ ไอ้ได้ไปเมื่อกี้มันตัว
ผลงานของ เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนจนถึงตอนนี้นะครับตอนนี้ประมาณเที่ยง ทับทิมด้วยไม่เอาขึ้นมา เฮ้ย นี่ครับปลาคลองนะครับใครจะเชื่อครับปลาคลองปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟตกได้ในคลองจริงนะครับทุกคน ปลานิลมาทับทิมปลาคาร์ฟ ปลาแรดเห็นว่าแรดไหมนี่ปลาแรด ปากกาปากกาตัวดำ ปลาคาร์ฟหมอโค้งหมอโค้งหมอโค้งขึ้นมาหมอโค้งทอดด้วยเอาขึ้นมาเลย ทำทีเดียว
ตัวไหนแล้วพี่
นั่นน่ะ
นี่
ปลาแรดไอ้นั่นมันก็จะทำมั้งไอ้หา
เดี๋ยวเราเข้ามา
เอาตอนสองตัวหลักก่อนดีกว่าใช่ผลงานนะครับจากเมื่อคืนเรามาลงกันประมาณ6 โมงตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยง ก็แบ่งทำกินไปแล้วชุดหนึ่งนะครับเมื่อคืน นี่ก็ทำใหม่ เดี๋ยวปลานิล เตรียมทำกับข้าวครับมื้อเที่ยงของวันนี้
ถ้ามันจะเร็วก็ถ้าไม่จะเร็วก็ไม่ได้เลย
เพราะเรามากัน
เดี๋ยวครับ
2 วัน 1 คืนนะครับ มื้อเมื่อคืนก็เรียบร้อยไปแล้วนี่คือมื้อแรกของวันนะครับ ของวันใหม่ ก็เป็นปลาที่เราหาได้นะครับรอบเมื่อคืน
โอเคครับง่ายว่า
มีปลา
ผม โทรให้โอเคครับ
ทับทิม ปลานิล ปลาหมอกโค้งแล้วก็ปลาแรดนะครับที่กำลังทำอยู่ ต้มยำปลา ผัดพริก อะไรทำนองนี้ครับกับข้าวอยู่กับปลาครับกิน
นี่พี่ ก็เอาลูกมีแปะลงไปด้วย นี่ ไม่รวมที่ทำกินแบบเขาสี่โถใครไม่เชื่อมาถามนี่ พี่
ยังไม่ได้อาบน้ำใหญ่เกินนะถ้าเป็นกระสูบอะ ตัวอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยมีคะน้าด้วยเหรอผัดคะน้าน้อยๆเหรอ
เมื่อก่อนกิน
น่ารักว่ะ ไป
ดูสวยอ่ะ
นี่ครับ
เจ็ดแม่ สวย
พูดไปใครเขาจะเชื่อ ตกได้ในคลอง
เขาไปตกทำไม ไม่ระแวงเลยไม่ตัวไอตัวบนระแวงไอตัวบนระแวง เป้ เฮ้ยโทรศัพท์กู ตกไปแล้ว
แข็งกี่กระสอบ2 กระสอบ
ไอ้กระสอบเมื่อเช้าเรายังไม่ไปเอาเลย
ไอ้แม่เหี้ยที่ดีบอกมันต้องรู้
เราเงียบๆมันต้องลุกแล้ว
ทำอะไรไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเราแบบไม่ต้องเร่งรีบอ่ะ เอาไหม
ใช่หยีไม่แอบฟัง
มองหาได้เลยไปไหนวะหายตัวได้ เย็ดแม่ดูไม่ตีเลย เอาหัวลงน้ำเอาหัวลงน้ำ แม่ไม่เอาหลังลงเลย
จุกไว้เหี้ย
เอ้า เอาตั้งตีลังกาโชว์ให้แม่หัวลงปัก
นี่ของแท้กูเอง
อีกที เป็นไงวะเร็ว ไอ้แก ดูเต้นตีลังกาดิ กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยหลุมเหี้ยตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย มึงรู้เบสิกแล้วอ่ะออกแรงนิดนึง
มาพี่ ไม่ไข่วะ ไป
โดน น้ำ
แม่น้ำธรรมชาติจริงๆครับ แล้วมีพวกปลาเพียนปลาอะไรหมายดีครับ หมายธรรมชาติดี ค่าแพก็หัวละ100 บาทก็มีไฟให้นะครับ มี Wi-Fi แต่ไม่มีมุ้งไม่มีอะไรให้นะถ้าเป็นไปได้เพื่อนเตรียมมานะ ยุงเยอะมากนะบอกก่อนนะคนชอบตกปลาก็รู้กัน ตอนนี้เดี๋ยวจะกลับแล้วเลยเล่นน้ำหน่อย ครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ยังไงมีโอกาสก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาอีก เราก็จะพาเพื่อนๆไปทัวร์ตามที่ต่างๆไปทัวร์ อู่ แล้วไปเที่ยวที่ต่างๆแล้วแต่จะมีโอกาสได้จัดทริปนะครับเพราะผมมีกันไม่กี่คนครับอยู่กันแบบบ้านๆสนุกๆพี่น้องกัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเวียนมาดู ครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกคน